สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย เรามีนัดเจอกันที่ฮานอยทุกวันเนาะค่ะเนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะ ฮานอยจะมีกัน 4 รอบทุกวันเนาะค่ะ 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง แล้วก็จะมีเจ็ดเซียนดังเนาะที่ให้มาเป็นประจำ มื้อนี้ก็เลยเอามาฝากแฟนคลับทางช่องของมาดามคำนวณ2ด้วยเนาะค่ะเนาะ เป็นครั้งแรกเนาะ แต่มาดามคำนวณชาแนลให้ตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าแฟนคลับทางช่องของมาดามคำนวณ2เพิ่นก็ถามอยู่ว่าฮานอยเป็นจังใดแบบใดเพิ่นว่าเนาะ วันนี้ก็เลยมาฝาก เอาชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางเด้อค่ะ เพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ เราไปติดตามชมว่าของเลขมีที่มาแตก 3 ตัวรอบไหน จะมี 4 รอบเที่ยวบินเนาะ 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง ไปได้ทั้ง 4 รอบถึง 5 รอบเด้อค่ะเด้อ ไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มาเข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานเนาะ ไปบนล่างพร้อมเด้อ แม่นบ่ โอ้ ไปบนเนาะ ไปบน โอ้ ไปล่างแต่แตกสามตัวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปล่างแต่แตกสามตัวรอบกาชาดนะคะ อ้าว ถ้าใครเป็นแฟนคลับ มาติดตามชม เพราะเลขมีที่มาแตกสุดๆเนาะ ใครได้ก็ดีใจด้วยเนาะค่ะ เพราะว่าฮานอยเราไปกันทุกวันเนาะค่ะเนาะ ฮานอยไปกันทุกวันสายขยัน อ่ะ จัดไปพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้ รูด 4 นอยถึง 5 นอย 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ทุ่มครึ่งรอบสตาร์ทเนาะค่ะ อ่ะ จัดไปพ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาให้รูดบนล่าง 8 กับ 0 2 ตัว 6 หาง 89 80 81 09 01 02 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3 ตัว 4 หาง ก็จะมี 890 89 801 802 880 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 89 80 09 02 3ตัวเน้นหางเดียว 809 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะอย่าลืมว่าของเพิ่นเข่าตัวเน้นเด้อค่ะ3ตัว วันนี้เน้นให้หางเดียวนะคะ เข้าตัวเน้นเด้อค่ะ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาติดไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อติดไว้นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่า3ตัวแตกมีแห้งยาวเด้ออ่ะต่อไปเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่มได้ไปรอบกาชาดทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะไปรอบกาชาดทั้งบนและล่างถ้าใครเป็นแฟนคลับ ไปต่อกับเซียนหนุ่มยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย9กับ1 2ตัว6หาง90 91 92 10 11 12เบิ้ลก็จะเป็น99 3ตัว4หางก็จะมี910 911 912 991เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ90 92 10 12นะคะ3ตัวเน้น2หาง910 912นะคะอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะต่อไปเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยก็ได้ไป2รอบนะคะไปรอบเฉพาะจิต ไปรอบเฉพาะจิต 31 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ แล้วก็ต่อด้วยรอบพิเศษ 8338 ถ้าใครเป็นแฟนคลับของชอเชษชัยวันนี้ตามต่อเด้อค่ะชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอยนะคะเนาะ7กับ9 2ตัว6หาง73 74 75 93 94 95เบิ้ลก็จะเป็น77 99 3ตัว4หางก็จะมี793 794 795 779นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ73 75 93 94 3ตัวเน้น2หาง793 795นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ชอเชษชัยเนาะค่ะ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าก็ได้ไปหนึ่งรอบเนาะ ไปรอบกาชาด ฮานอยนี่ไปกันแทบทุกคนเด้อค่ะให้รูดไปเลยนะคะถ้าใครชอบของใคร วันนั้นทั้งวันเรารูดไปเลยเนาะค่ะ แค่6หางพ่อแม่พี่น้อง บวกตัวเบิ้ลเนาะ แล้วก็บวก3ตัวด้วย3ตัวเขาก็ติดไว้นิดๆหน่อยๆเนาะ ชอบตัวไหนจิ้มไปเลยเนาะค่ะ ของเลขลับนางฟ้าเข้าไปรอบกาชาดนะคะ 4:30เนาะ ไป1 4 1ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะถ้าใครเป็นแฟนกับเลขลับนางฟ้าวันนี้ติดตามชม ให้มารูด1กับ3 2ตัว6หาง17 18 19 37 38 39เบิ้ลก็จะเป็น11 33 3ตัว4หางก็จะมี1 3 7 1 3 8 1 3 9 1 1 3เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ17 18 37 39 3ตัวเน้น2หาง1 3 7 1 3 9เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เป็นของเลขล็อกกิ๊กนะคะล็อกกิ๊กก็เข้าไป 31ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะรอบเฉพาะจิตนะคะ 4:30เนาะ แล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขล็อกกิ๊ก วันนี้ล็อกกิ๊กให้มารูด4หน่อยถึง5หน่อย2กับ4 2ตัว6หาง2 4 2 5 2 6 4 4 4 5 4 6เบิ้ลก็จะเป็น2 2 3ตัว4หางก็จะมี2 4 4 2 4 5 2 4 6 2 2 4เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวจอ2 4 2 5 4 5 4 6 3ตัวเน้น2หาง2 4 5 2 4 6เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกจิกเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของมาดามของมาดามก็ได้ไปรอบนึงเด้อค่ะรอบพิเศษเนาะ ดีใจกับแฟนคลับของมาดามเนาะค่ะเพราะว่าของมาดามก็ถือว่าเดินดีไปทุกวันเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจเนาะค่ะเนาะที่ มีน้ำใจมาฝากทางช่องของมาดามกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณดาวีเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปฮานอยสู่มือพ่อแม่พี่น้อง เอาวันนี้ถ้าใครจะตามของมาดาม มาดามให้วันนี้ รูด4 นอย0กับ2 2ตัว6หาง08 09 01 28 29 21เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว4หางก็จะมี028 029 021 002เด้อค่ะตัวเน้นตัวเจาะ08 09 28 21 3ตัวเน้นหางเดียว028เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ มาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของใครเอ้าซ่องสุวรรณคือบ่ไปน้ำมูเนาะซ่องสุวรรณ วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย9กับ1 2ตัว6หาง99 92 99 90 91 12 13 14เบิ้ลก็จะเป็น11 3ตัว4หาง ก็จะมี912 913 914 991เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ90 91 10 12 14 3ตัวเน้นหางเดียว912เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไปฮานอยเย็นนี้ 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ